อ๋อ พร้อม นี่ไปไหน
ทีมสยามได้แต้ม
เอาไว้ก่อนเฮ็ดเวียกก่อน
บ่ข่อยเมื่อสิไป ตกแตก เอาไว้ทางนี้ กินบ่เลย บ่กินเด้อ
โอ้สุภาพอีหลีบ่เว้านำเมียเลยบัดนี้
ฮะ
เห็นแต่วิจิตรนี่แหล้วเว้านำเมียสุภาพอีหลี
<laughs> ฉันบ่ได้เงินใส่
บ่ สิได้เอาไปใช้แล้วมื้อนี้
<laughs>
เปลี่ยนทรง
ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับมาดูคู่ที่2ในรายการสำหรับวันนี้นะครับ สนามพุทธบูชา39นะครับฝั่งที่หันหลังทีมงานปีศาจตะกร้อนะครับ น้องแบงค์หัวระเบิดนะครับจับคู่กับทางด้านของพี่เหลือเฟือปีศาจตะกร้อนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นทางทีมงานสวนสยามนะครับหน้าซ้ายสุดเป็นทางด้านพี่เตี้ยพรศักดิ์นะครับ ตรงกลางก็เป็นทางด้านของพี่ป้อมนะครับแล้วก็หน้าขวาสุดของท่านผู้ชมเป็นทางด้านของพี่อ้วนสวนสยามนะครับ เป็น เหลี่ยมและข้ามหัวแปรนะครับ ระหว่างทางด้านของ พี่เหลือเฟือปีศาจตะกร้อกับทางด้านของพี่เตี้ยพรศักดิ์นะครับเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับ ชิงรางวัลอยู่ที่ 20,000 บาทสำหรับคู่นี้นะครับ ออกสตาร์ทมานี่เสมอกันอยู่ที่ 1-1 นะครับเกมเสิร์ฟนะครับแบงค์เสิร์ฟไปหาทางด้านพี่ป้อมนะเปิด พี่อ้วนไหลมาลูกห่างนะครับตียงหลังมาโดนหนังเท้านะครับ พี่เหลือเฟือโอ้โหลากเล่นดีนะครับสำหรับพี่เหลือนะครับ เกมเข้าทำหลักๆของทั้งสองฝั่งก็เป็นลูกตีหัวเหลี่ยมนะครับ ไม่ค่อยจะหนักนะครับแต่ว่าเหลี่ยมแพรวๆนะพี่เหลือนี่ก็ถือว่าตีเหลี่ยมดีนะครับพี่เตี้ยพรศักดิ์นี่นะครับจังหวะเกก็ทำได้ดีนะครับลูกเหลี่ยมหน้าซ้ายหน้าขวานะครับจังหวะหยอดก็ทำได้เนียนนะครับ ดูนะครับว่าเหลี่ยมปีศาจกับเหลี่ยมสวนสยามใครจะคมกว่ากันนะครับจังหวะ การเข้าทำหน้าเน็ตตีหัวนะครับเหลี่ยมหัวไปนะครับทางนั้นน้องแบงค์นี่ปกติก็จะเป็นตัวทำนะครับมาวันนี้ก็มาเป็นตัวยกนะครับยกเฉพาะกิจให้ทางด้านของ พี่เหลือนะครับ กลับกันเลยนะครับพี่เหลือจากเป็นตัวยกมาเป็นตัวทำสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็พี่เตี้ยสวนสยามนะครับ ก็เป็นตัวทำอยู่แล้วนะครับทางด้านของพี่ป้อมกับพี่อ้วนนะครับ มายกให้นะครับ ฝั่งทางปีศาจนี่จะต่อคนให้หน่อยนะครับ เพราะว่าจังหวะการเคลื่อนตัวนี่น้องแบงค์นี่จะเร็วกว่าฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นก็อาวุโสเวท50อัพนะครับ แต้มนะครับ1-2นะครับโยงหลังมาหาน้องแบงค์นะครับเปิดไหลเข้าไปลูกห่างนะครับตีหัวหยอดนี่นะครับหลักเหลี่ยมแพรวๆนะครับ
เหลือเพื่อเสียบ่
เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ
เหลือเพื่อเสียบ่นึกว่าแบงค์อีก
2-1
เต็ม2-1นะครับ น้องแบงค์นะครับเสิร์ฟ ไปพี่ป้อมเปิดบล็อกเดียวพี่อ้วนไหลมาพี่เตี้ยสวนสยามมงพลิกเน็ตลงนะครับ
2นะครับ1-2
แต้ม1-2นะครับ พี่อ้วนนะครับ เสิร์ฟป่งยงหลังนะครับ น้องแบงค์ไหลลูกนี้ล้นโอ้โหจังหวะนี้ทางด้านของพี่เตี้ยพรศักดิ์ไม่มาไม่ทันนะครับ พลาดโอกาสที่จะตีเสมอนะครับ
2ครับ2
เป็นเหลี่ยมที่2ของทางทีมงานสวนสยามนะครับเพราะว่าเหลี่ยมแรกแพ้ไปแล้วนะครับเบสอาวุโสนะครับเหลี่ยมนี้ดูว่าจะเข้าวินได้ไหมนะครับเจอกับปีศาจนะครับ ปีศาจนี่ก็ถนัดเหลี่ยมนี้อยู่แล้วนะครับเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ
แต้ม1-2
แต้ม1-2อยู่นะครับพี่อ้วนเสิร์ฟกระแทกใส่น้ำหนักมาลูกนี้ตะกร้อออกหลังนะครับ
2-1
เฮ้ยส่งหิวแล้ววะ
2-1นะครับ พี่อ้วนยกมาพี่เตี้ยตีเรียบร้อยนะครับนี่นะครับจังหวะการเข้าทำนี่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าซ้ายหน้าขวานี่แกมงเหลี่ยมดีนะครับ
1-2
สกอร์ยังอยู่ที่1-2นะครับ เสิร์ฟโยงหลังซื้อเกมยกน้องแบงค์แล้วน้องแบงค์ยกไปไหนยกต่ำนะครับได้แค่ประคองพี่เหลือเหลือบมองนิดนึงว่าทำไมเตี้ยจังนะฮะยุกยกนะครับต้องลากเล่นเองแล้วจังหวะนี้นี่นะฮะต้องยกเล่นลากทำเองนะครับ มาโอ้โหน้องแบงค์โดน ดักทางได้นะครับพี่อ้วนยังเกี่ยวหลังเท้าได้นะยกป้อนเข้ามาเข้าซ้ายสุดไปเรียบร้อยนะครับ
จะได้อนุญาต
ตีเสมอแล้วนะสำหรับทางทีมงานสวนสยามนะครับ
พื้นที่นี้เป็นสนามกระโดดยางสูง
เหลี่ยมใครจะดีกว่ากันนะครับระหว่างพี่เหลือเฟือกับทางด้านของพี่เตี้ยพรศักดิ์นะครับ
บอส สั้นเท่า2-2
เต็ม2-2นะครับสวนสยามได้เสิร์ฟพี่อ้วนหยอดมา น้องแบงค์ยกไปลูกนี้โลนนะฮะเวอร์ไม่ถึง หยอดคืนตักรองเท้ายังได้นะครับพี่เหลือนะฮะต้องแปไปลูกนี้ออกได้แต้มนะครับ
คุณและสยาม
นำแล้วนะทางทีมงานสวนสยามนะครับเป็น3-2แต้มนะครับ
13ไม่มีเส้นชัยนะครับ3-2
แต้ม3-2นะครับ จีมาหาน้องแบงค์นะครับยกต่ำอีกแล้วนะครับพี่เหลือได้แค่แก้นะครับพี่อ้วนยกมาลูกนี้ก็ล้นนะครับพี่เหลือต้องลากเล่นเองแล้วจังหวะนี้เอ้ามงไม่ข้ามนะครับฝั่งสวนสยามนี่หนีออกไปเป็น4-2นะครับ รู้สึกว่าจะอึดอัดแล้วนะทีมงานปีศาจตะกร้อนะครับเพราะว่าน้องแบงค์นี่ไม่ใช่ ตะกร้อตัวยกอาชีพนะครับปกติแกจะเป็นตัวทำนะครับ
นะครับเปิดตัวมาครับปีศาจ
มียกขาดขาดเกินเกินนะครับต่ำบ้างล้นบ้างนะครับ
สวนสยามก็ได้ระบบทีม
สวัสดีแอดชิดครับผมสวัสดีคุณเคโซด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับทักทาย FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ
ส่งต่อครับ4-2
เต็ม4-2นะครับพี่อ้วนยอด ลูกนี้นะครับ
แสดงว่าเขาบ่ให้เหลือเฟือเสิร์ฟ
น้องแบงค์วิ่งไปไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยม
ห้อง
เขาไม่ให้เหลือเฟือเสิร์ฟเหรอ
น้องเมียชัดเจนครับนะครับ
2-4
ทางด้านของ คุณแมวคนเดิมนะครับ พี่อ้วนป้อนเข้ามาจอหัวเน็ต ลูกนี้น้องแบงค์เกี่ยวหลังเท้าล้นเสียนะครับ
ล้นแต่ลูก
ตัวชงนี้ต้องยกล้นแปรลูกที่2เท่านั้นนะครับยกล้นหลังเท้านี่เสียนะครับ
4-2
แต้ม4-2นะครับ
เขาบ่ให้อ้ายเสียผู้เดียวมันก็ดีแล้ว
พี่อ้วนนะครับโยงโป่งหลังมา แบงค์ยกไปตามไม่ถึงนะพี่เหลือเฟือนะถึงกับปาดเหงื่อเลยนะครับ เล่นลูกไม่ได้นะครับ หนีออกไปเป็น5-2แต้มนะครับ
ปีศาจก็ถือว่า ได้ความหนุ่มแน่นนะครับ13ไม่อยู่ส่งต่อนะครับ5-2
แต้ม5-2แล้วนะครับสวนสยามขึ้นนำพี่อ้วนหยอดมาน้องแบงค์เอ้าจังหวะแรกแป๊กๆนะครับ ลูกนี้ตีออกแล้วสลับพี่เหลือนะครับได้อีก1แต้มนะครับ
ได้
เป็น6-2นะครับ นะฮะยังคุมเกมไม่ได้นะครับสำหรับทางปีศาจตะกร้อนะครับ
สี่ อ๋อเออ
ส่งต่อนะครับ6-2
แต้ม6-2แล้วนะครับ เสิร์ฟโยงหลังมานะครับพี่เหลือเปิดน้องแบงค์ไหลไป ยังโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยจังหวะนี้นะครับ
3-2
แต้ม2-6นะครับ แบงค์ตัดหยอดไปหาพี่เตี้ย พี่อ้วนยกเข้ามาหยอดหน้าเนตพี่เหลือ ลากเล่นเองจังหวะนี้โยงหลังไป โอ้โหยังแปรมาได้นะฮะล้นลูกที่2นะครับ ซ้ำอีกทีนึงลูกพลิกเน็ตลงนะครับ
ก็ได้แต้ม
พี่เหลือบอกว่าถ้ายกไม่ได้นี่ป๊อกเดียวพอนะครับเดี๋ยวลากเล่นเองนะครับ
3-6
แต้ม3-6นะครับ พี่อ้วน ยกมาโยกหลัง แบงค์ไหลไป ลูกนี้หยอดหน้าเน็ตยังไม่ได้นะฮะพลิกเน็ตยังอยู่นะครับ เข้าหน้าซ้ายตากหลังเท้าขึ้นน้องแบงค์ไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ต โอ้โหได้อีก1แต้มนะครับ
สยามก็ได้แต้ม
ไล่มาเป็น4-6นะครับ
ส่งต่อนะครับ4-6
แต้ม4-6นะครับ โอ้โหเสิร์ฟโยงหลังลูกนี้ลงนะครับถ้าปล่อยนี้ลงแน่นอนนะครับพี่เตี้ยตียาวมาพี่เหลือต้องลากเล่นเองจังหวะนี้โยกหลังอีกครั้งหนึ่งพี่เสือป่วนแน่นอนนะ อ๋อพี่ป้อมนะขออภัยนะครับ พี่ป้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าซ้ายหน้าขวาในแกวิ่งนะครับประคองลูกข้างหลังนะครับไม่ทันจริงๆนะครับเข้าหน้าซ้ายนะครับ
คู่ต่อไปก็มา คู่เอก
เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับปีศาจตะกร้อหลังจากต้นเกมนี้ป่วนนะครับตอนนี้เริ่มจะตั้งลำได้แล้วนะครับ
ค่อยๆเตะคนละหลายขาสั้นเนี่ย
สกอร์เบียดบี้กันอยู่ระหว่างเกม พร้อม แต้ม5-6
แต้ม5-6นะครับ ปีศาจได้เสิร์ฟนะครับน้องแบงค์เสิร์ฟจี้ไปหาทางด้านพี่อ้วนนะครับ ยกปอนเข้ามาพี่เตี้ยมาโดนเกี่ยวแบงค์ไหลเข้าไปพี่เหลือหยอดคืนพลิกเน็ตลงเป็นแต้มนะครับ ตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะจังหวะการขยับตัวการเคลื่อนไหวนี่ฝั่งทางปีศาจนี่จะเป็นต่อนะครับมีความคล่องตัวกว่าเร็วกว่านะครับ
จริงๆก็ต้องถ่ายสองเถื่อ
อันนี้อัดคลิปลง YouTube อันนี้เพจ
2 6-6
แต้ม6-6นะครับแบงค์นะครับ เสิร์ฟไปหาพี่อ้วนอีกแล้วนะครับ พี่เตี้ยลูกห่างต้องแก้มาน้องแบงค์รับ 1-2 ไหลเข้าไปพี่เหลือโยกแทงโยงหลังนะครับพี่อ้วนยังได้นะฮะไหลเข้ามา น้องแบงค์เกี่ยวได้นะครับพี่เหลือลากเล่นเองเลยนะครับ นี่นะครับการลากเล่นของแกสไตล์พี่เหลือนะครับ ทำดีนะครับ
คู่ต่อไปนะครับ
ไม่ชอบ ที่จะให้คนยกให้นะครับเพราะว่าไม่ถนัดนะครับ ลากเล่นเองนี่แกเล่นดีนะครับ
11 นาฬิกา
นำแล้วนะครับปีศาจตะกร้อนะครับเป็น7-6นะครับ
สยามเริ่มเปลี่ยนฝั่งได้นะครับเปลี่ยนเลยครับพี่หนึ่งเปลี่ยนส่งต่อเลยนะครับพร้อม
ครึ่งทางของเกมแล้วนะครับ แต้ม7-6นะครับน้องแบงค์โยงหลังไปพี่อ้วนสีเชียงใหม่ไหลเข้ามาลูกนี้ล้น พี่เหลือ1 2 3โคกจอไม่เหลือเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ออก action นิดนึงนะสำหรับพี่เหลือนะครับ หนีไปเป็น8-6ทิ้งห่างไป2แต้มนะครับ แต้ม8-6นะครับ เสิร์ฟโยงหลังนะครับจี้พี่อ้วนอย่างเดียวนะครับ ยกมาพี่เตี้ยพรศักดิ์มาน้องแบงค์เกี่ยวได้ไหลไปพี่เหลือมงเฉือนเฉือนเรียบร้อยดีนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ9-6แล้วนะครับ พรุ่งนี้มาชลบุรีไหมครับแอด น่าจะไปนะครับน่าจะได้ไปนะครับน่าจะไปชมนะครับยังไม่เคยไปเลยนะสนาม เสาสูงบอวินนะครับ จังหวะนี้มงออกอีกแล้วนะสำหรับทางด้านของพี่เตี้ยพรศักดิ์นะครับ ฝั่งทางด้านของปีศาจตะกร้อขยับหนีออกไปเป็น10-6นะครับ น้องแบงค์นะฮะจี้พี่อ้วนอย่างเดียวพี่อ้วนยังไง ยังนิ่งอยู่นะครับ แต้ม6-10นะครับโดนเจาะแล้วแล้วสำหรับทางด้านของพี่อ้วนสีเชียงใหม่นะครับ ทางด้านน้องแบงค์นี่เสิร์ฟจี้ไปนะครับพี่เหลือต้องลากเล่นเองนะครับหยอดหน้าเนต เกี่ยวได้นะครับไหลเข้ามาพี่เตี้ยหยอดไม่ข้ามนะครับ เป็นฝั่งทางด้านปีศาจตะกร้อได้เสิร์ฟนะครับ เกม13ไม่มีดีลสำหรับคู่นี้นะครับ10-6นะครับ ยกไหลเข้ามาพี่เตี้ยตีมาพี่เหลือเดียวเอ้ายังไงกักกันยังทันนะครับมงยัดตัวเลยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ11-6นะครับ พี่เหลือนี่จะเป็นสไตล์ลากเดี่ยวนะครับลากเล่นนะครับ พี่อ้วนนี่ก็มีนานๆมีรายการลงครั้งหนึ่งนะครับทำให้จังหวะการยกนี่จะไม่นิ่งนะครับ ความสม่ำเสมอนี่จะไม่มีเท่าไหร่นะครับนี่นะฮะโดนน้องแบงค์นี่เจาะอย่างเดียวเลยนะครับไปหาพี่อ้วนนะครับไปหาที่ตัวยกเลยนะครับช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีนะครับคุณ ลมแรงจัดพายุนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ ลูกนี้ตาก็ออกนะครับ แต้ม11-6นะครับโยงหลังพี่ป้อมเปิดพี่อ้วนไหลพี่เตี้ย เอาติดเกี่ยวพี่เหลือนะฮะจังหวะนี้ โดนโยกบ้างนะครับโดนเอาคืน สำดับ2มาเกี่ยวหลังเท้าได้ ยกซ้ายเลยนะฮะลูกนี้ห่างนะครับตีประคองไปเอายังไงไปไหนนะครับเรียบร้อยดีนะเป็นอีกหนึ่งแต้มนะขึ้นแท่นไปแล้วนะเป็นเดียวเกมนะครับ แอดพรุ่งนี้ชลบุรีสดกี่โมงครับ พรุ่งนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยไปนะครับว่าเขาจะเตะเริ่มเตะตั้งแต่กี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวถ้า ผมไปก็ไลฟ์สดให้ดู ก็แล้วกันนะครับ ก็ยังเลือกอยู่นะครับว่าจะไปสนามไหนดีนะครับระหว่างรามอินทรากับ สนามชลบุรีนะครับ
พร้อมครับ6-12
6-12นะครับตามหลังอยู่เยอะทีเดียวนะครับสำหรับทางฝั่งสวนสยามนะครับหลังจากขึ้นนำ6-1 6-2นะครับตอนนี้อยู่แค่6เลยนะครับสกอร์นะครับ หยอดมาได้แต้มเอานะฮะขยับแล้วนะครับ
ตัวนี้อย่างไรแต่
ไล่มาเป็น7-12เหลือ5แต้มทันนะครับ
ส่งต่อครับ
สวัสดีครับแอดปลวกแดงระยองชัดเจนครับครับผมสวัสดีคุณแอร์สายเหนือเรซซิ่งด้วยนะครับ เสิร์ฟมาง่ายนะครับจังหวะนี้น้องแบงค์ป้อนเข้าไปพี่เหลือมงเฉือนๆลงนะครับ
ส่งครับ
สนาม
อยู่ใน
ไหนครับแอดชลบุรี
สอง ปีศาจนะครับ
สนามชลบุรีใช่ไหม
อ๋อ
สนามชลบุรีนี่ก็มีทางด้านหนองรีก็มีเตะนะครับวันเสาร์นะครับหนองรีนี่ไม่ทราบว่าโปรแกรมใครแข่งกับใครยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ก็
เป็นคลื่นนะโทรศัพท์อยู่ใกล้กันนะครับ มี2เครื่องอยู่ใกล้กันขออภัยด้วยนะ คลื่นเริ่มจะมาฮะ คู่เอก อาจารย์โสโอ้อาจารย์โสเขาไม่ให้เป็นคู่เอกหรอกอาจารย์โส <laughs> โหแล้วลูกนี้มงยกหลังพี่เตี้ยยอดน้องแบงค์รอแล้วนะฮะจังหวะนี้ ห่างนะครับตีไปยังได้อยู่นะสวนสยามนะครับ โยกอีกทีนึงยอดยังไม่เนียนพอน้องแบงค์บอกว่าสบายจังหวะนี้ยอดคืนพี่อ้วนตักไปไหนนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สนามชลบุรีก็มีนะครับอยู่ ระยองก็มีนะครับ
ปีศาจ
พรุ่งนี้นะครับแล้วก็อยู่รามอินทราก็มีนะครับ
ต่อ7
เต็ม12-7นะครับเกมหรือเปล่าสวนสยามนะครับพี่อ้วนรับ 1-2 ไหลเข้ามาได้นะลูกนี้สวยโอ้โหมงไม่คมนะครับเข้าหน้าขวายกโล้นนะครับ ซ้ำอีกทีนึงโยงหลังมายังปิดเกมไม่ลงนะสำหรับทางด้านของปีศาจตะกร้อนะครับ
ส่งครับ แต้ม7-12
เต็ม7-12นะครับ พี่เตี้ยนะครับขอเสิร์ฟบ้างนะครับเอ้าน้องแบงค์ 1-2 ไม่ดี ลูกนี้มง
แล้วก็ออก
กรรมการบอกว่าออกนะพี่เหลือคาใจนะจังหวะนี้ยังไงนะฮะ ขาวสะเอวแล้วนะครับ เห็นว่าตะกร้อห่างนะครับ ยอมให้นะครับจังหวะนี้นะครับไม่ขอกอกล้องนะครับ
ส่งต่อนะครับพร้อมครับแต้ 12
แต้ม8-12นะครับ โอ้ยเสือพลิกนี้มาเป็นอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับทางด้านของสวนสยามนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับปีศาจตะกร้อนะครับ
คู่ต่อไป
9-12แล้วเหลือ3แต้มทันนะครับ
ปากน้ำพี่บานกับพี่โสเจอกับพี่กองชิดแล้วก็ พี่เล็กคาราบาวนะคู่ต่อไปนะครับ คู่ที่2 9-12
แต้ม9-12นะครับ เสิร์ฟมาหาน้องแบงค์ ยกไปพี่เหลือ ตีโจโจเรียบร้อยนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นทางทีมงานปากน้ำนะครับปากน้ำเจอกับใครเอ่ย
ต่อไปครั้งที่4แต้มในเกม12-9
12-9นะครับเม็ดเดียวเกม พี่อ้วนป้อนเข้ามาพี่เตี้ยพรศักดิ์ตีมาโดนเกี่ยวน้องแบงค์ยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตไม่เหลือเกมนะครับเป็นฝั่งทางด้านปีศาจตะกร้อเอาชนะทีมงานสวนสยามไปได้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นทางด้านพี่บานปากน้ำจับคู่กับอาจารย์โสโรฮิงญานะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทางด้านของ พี่เล็กคาราบาวก็พี่โชนะครับหรือพี่เล็กแท็กซี่นะครับ คู่กับทางด้านของผู้กองชิดนะครับ เหลี่ยมข้ามฟรีสไตล์นะครับเป็นการแก้มือของอาจารย์โสกับพี่บานนะครับหลังจากแพ้ อย่างคาใจนะครับเบียดท้ายเกมศุกร์ที่แล้วนะครับศุกร์นี้ก็ขอแก้มือนะครับก็ตัดไลฟ์สดไปก่อนนะสวัสดีนะครับ